สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ค่ะวิพาตัว Next Gen Ranger ค่ะคันนี้เลยนะคะหล่อๆเท่ๆแบบนี้ค่ะเป็นตัวท็อปของเราเลยนะคะรุ่น WILDTRAK นั่นเองค่ะระบบขับเคลื่อน4ล้อนะคะสำหรับรุ่นนี้ของเรานะคะเครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ 2,000 ซีซีค่ะให้แรงม้า 210 แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบค่ะแรงมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ คันนี้นะคะของเรานะคะเป็นสีดำ Black Edition นั่นเองค่ะราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,314,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้นะคะแต่งแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะด้านหน้าใส่ชุดแต่งไว้ค่ะส่วนด้านหลังเป็นชุดแต่งเหล็ก HAMER รอบคันเลยนะคะและยังไม่พอเท่านี้นะคะก็ยังมี แม็กยางขอบ 20 และยก 2 นิ้วพร้อมใส่ปีกนกและโช้ค Profender ด้วยนะคะครบออปชั่นเลยทีเดียวนะคะ ก่อนที่จะรีวิวคันนี้กันนะคะมาดูความหล่อรอบคันของคันนี้กันก่อนเลยค่ะไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้ตัวท็อปของเราหล่อมากๆเลยนะคะและก็ดุดันมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาไล่ชุดแต่งทีละจุดกันเลยนะคะด้านบนค่ะเป็นสกู๊ปทรงฟิกค่ะรูปตัวม้ามัสแตงค่ะทำสีดำเงาค่ะสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะตัดดำด้านนะคะดูความแตกต่างดูโทนสีนะคะตัดกันได้สวยงามมากเลยนะคะกระจังหน้าค่ะเป็นกระจังหน้าทรง Raptor V6 นั่นเองค่ะกระจังหน้าสีดำด้านค่ะพร้อมด้วยตัวอักษรฟอร์ดสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะมาพร้อมกับไฟ LED แสงสีส้มแบบนี้นะคะ3จุดค่ะ ด้านไฟหน้าค่ะของตัวท็อปของเรานะคะเป็นไฟหน้า Matrix LED นั่นเองค่ะ และเสริมในเรื่องของตัวไฟวิ่งกลางวันแบบนี้นะคะและยุ้ยเสริมไฟหน้าด้วยครอบไฟหน้าสีดำด้านค่ะ ด้านหน้าค่ะชุดแต่ง Wide ค่ะหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะเซ็นเซอร์ด้านหน้ายังมีอยู่นะคะสำหรับเวลาที่เราใส่ชุดแต่งเข้าไปแล้วนะคะใครกังวลว่าเซ็นเซอร์ด้านหน้าของตัวท็อปนะคะจะหายไปยังมีอยู่นะคะยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะและตัวกล้องหน้าด้วยเช่นกันนะคะเห็นไหม สำหรับชุดแต่ง Wide นะคะสามารถทำโทนสีให้เป็นสีดำทั้งหมดได้นะคะอันนี้สั่งมาได้นะคะตัวกันแข้งสีดำเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีโลโก้ Wide นะคะด้านบนและด้านล่างค่ะ ด้านข้างของตัวรถนะคะสำหรับตัว Wildtrak นะคะไฟตัดหมอกค่ะยังเป็นไฟ LED เช่นเดียวกันนะคะ ด้านข้างของตัวรถค่ะเป็นซุ้มล้อค่ะขนาด6นิ้วสีดำด้านแบบเรียบนะคะเป็นของชุดแต่ง Wide นั่นเองนะคะโลโก้ Wide อยู่ตรงด้านซุ้มล้อด้วยนะคะ สำหรับแม็กยางคันนี้นะคะแม็กขอบ20นะคะออฟเซ็ตอยู่ที่-24ค่ะมาด้วยยางนะคะ เลนโซค่ะขนาดอยู่ที่33 คูณ 12.5 ค่ะคันนี้นะคะยังยกให้2นิ้วนะคะและใส่ตัวปีกนกปรับองศาค่ะแล้วเรายังใส่โช้คนะคะของ Profender นะคะพร้อมสับแทง ปรับ8ระดับให้นะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะด้านแก้มข้างของตัว Wildtrak ตัวท็อปนะคะ จะระบุว่าเป็น bi-turbo นะคะนั่นหมายความว่ารถคันนี้ของเรานะคะมีเทอร์โบ2ลูกนั่นเองค่ะด้านกระจกมองข้างค่ะ มีกล้อง360องศานะคะพร้อมด้วยนะคะตัวกระจกนะคะจะมีตัวระบบนะคะเราเรียกว่า Blind Spot นั่นเองค่ะ เป็นระบบที่จับนะคะวัตถุในจุดบอดนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับตัวชุดแต่งของตัว Wildtrak นะคะเราหลังคาด้านบนค่ะแล้วก็ตัว sport bar จะไม่มีแล้วเห็นไหมเราจะเปลี่ยนเป็นบาร์เหล็กแทนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังเนาะ สำหรับประตูค่ะเบ้ากันรอยสีดำด้านให้ค่ะและด้านล่างเลยนะคะเป็นบันไดเหล็กของ HAMER นั่นเองค่ะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะเห็นไหม หล่อและแข็งแรงมากๆเลยนะคะด้านท้ายก็จะเสริมในเรื่องของ ตัวฝาถังน้ำมันสีดำด้านให้ค่ะด้านท้ายนะคะ บาร์เหล็กนะคะของ HAMER เช่นเดียวกันค่ะรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Warrior ค่ะแล้วก็ด้านตรงกลางนะคะยังมีไฟเบรกพร้อมไฟสปอตไลท์ด้วยนะคะ สำหรับโช้คนะคะโช้ค Profender ด้านล่างนะคะ ด้านหลังเห็นไหม ตัว sub tank นะคะปรับ8ระดับนั่นเองค่ะ เวลาขับก็จะนุ่มนวลมากๆเลยนะคะด้านท้ายค่ะเสริมในเรื่องของสติกเกอร์คำว่า Raptor นั่นเองค่ะสำหรับไฟท้ายของตัว Wildtrak ตัวท็อปของเรานะคะไฟท้ายเป็นไฟท้าย Full LED ค่ะพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยเห็นไหม โอ้โห ครบชุดเลยนะคะ ออปชั่นเพียบเลยนะคะ ฝาท้ายค่ะ เสริมในเรื่องของตัวข้อฝาท้ายสีดำด้านพร้อมด้วยโลโก้ฟอร์ดสีดำเงาค่ะ สำหรับโลโก้นะคะ มีกล้องถอยฝังในโลโก้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างยุ้ยเสริมในเรื่องของตัวอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ เราสามารถเลือกสีได้นะคะ และด้านล่างค่ะ กันชนท้ายเหล็กของ HAMER เช่นเดียวกันนะคะ พร้อมด้วยห่วงลากจูงสีแดงนะคะ แล้วก็ไฟสปอตไลท์ค่ะ นี่เห็นไหม ครบชุดเลยค่ะสำหรับคันนี้ขอบอกว่า หล่อมากๆเลยนะคะสำหรับภายในตัวรถค่ะ รุ่น WILDTRAK ของเรานะคะ มาดูที่เบาะกันก่อนเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายตะเข็บสีส้มนะคะ ปรับนะคะเบาะไฟฟ้านะคะ ทั้งหมด 8 ระดับนะคะ คู่หน้าค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ระบบการสตาร์ทเป็นระบบ Push Start นะคะ แล้วก็ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ ระบบปรับนะคะ 4 wheel นะคะ เป็นระบบแบบ Part Time ค่ะ แล้วก็สำหรับเกียร์นะคะของตัว WILDTRAK ตัวท็อปของเรานะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้ 10 สปีดค่ะ ด้านหน้าจอนะคะ หน้าจอด้านหน้าเป็นหน้าจอดิจิตอลทั้งหมด และตรงกลางเป็นหน้าจอ Sync 4A ค่ะ ขนาด 12 นิ้วค่ะ อัดแน่นมาด้วยฟังก์ชันเลยนะคะสำหรับตัวท็อปของเรานะคะ ราคาก็ ไม่แรงเลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นก็ แรงมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะออก Next Gen แต่งหล่อๆก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ที่ LINE ID ด้านล่างหรือเบอร์โทรด้านล่างนะคะยุมีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาแล้วก็พร้อมมอบโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ยุลาไปก่อน คลิปหน้าเป็นรุ่นไหนติดตามได้ที่ช่อง YouTube ของยุ้ยได้เลยนะคะ รับรองรถหล่อๆมีเพียบเลยนะคะ วันนี้ยุลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย